เป็นน้ำยางพารากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
คือ คือจุดเปลี่ยนสาเหตุที่ผมตัดสินใจพัฒนาทำกะขายด้วยนี่คือ
อาจารย์
ไปเห็นแบบใน Lazada มันจะมียางจีนราคาถูก
ผมจะเปลี่ยนเกมแมตช์สองเป็นยางเรียบเพราะว่าผมลืมผมลืมวงยางเม็ดเยอะเลย
อ่า
ผมตีไม่เหนียวผมตีไม่เหนียวยางเม็ด
ได้ได้ได้ คือผมผมไปดูใน Lazada ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ผมตัดสินใจทำคือมันมียางราคาถูกร้อยกว่าบาทไม่มี ไอ ที ที เอส ขายดีได้เป็นพันกว่าแผ่น
ผมเข้าไปถึงจุดหนึ่ง
ครับ
ผมจะตีได้ทั้งสองยางเรียบไม่ห้อย
ผมผมก็เลยแบบตัดสินใจทำ
อาจารย์เสร็จเลยศูนย์ศูนย์เกมสองกดกดแล้วก็ศูนย์ศูนย์เกมสองกดเรียกกดแล้ว ถ้ามันเป็นเลขหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเราก็กดแล้ว
อ่ะ กดแล้วโอเคเกมสอง
อาจารย์เสิร์ฟเลยเกมสองอาจารย์เสิร์ฟเลย ผมเนี่ยผมใช้ยางเรียบทั้งผมบุกได้ทั้งแบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์ ผมจะไม่ บอดด้านหนึ่ง หนึ่งสุด พื้นที่ประมาณนี้เล่นชิดโตดีอยู่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม เอาเหรอ ประมาณสองฟุต
มันมันทำให้เราไม่กล้าเอาไม้ลงต่ำเนาะ
เพราะว่าผมตีผมตีโยกเยอะไหม
ใช่ใช่เพราะว่าไม้เราลงต่ำไม่ได้
เพราะว่าผมผมตีเสิร์ฟฉีกยิ่งนี่แหละผมซ้อมดู เป็นสี่สองอาจารย์
ผมได้สี่คุณหนุ่มได้สอง
ใช่ สี่สาม สามห้าเกือบ นี่อาจารย์ยิ่งหลายอย่างเลย ทั้ง
ผมก็ได้กับอาจารย์เอ็กหลายอย่างเหมือนกัน
เคย เคยได้ไม้ได้ return board ผมก็ซ้อมคนเดียวเป็นบอร์ดที่อาจารย์เอกทำแล้วผมสนใจเพราะเครื่องยิงเหมือน
ครับ
แต่ว่าแกเลิกทำก่อนผมก็เลยเปลี่ยนแบรนด์ไปตี เครื่องยิงของ ปิงปองอินเตอร์ที่มันโลโบปองหนึ่งศูนย์สี่ ผมเอาผ้าคลุมไว้อย่างเดียวเพราะฝุ่นมันเกาะ เป็นสามหกผมเสิร์ฟลูกหนึ่ง เป็นหกสี่อาจารย์เสิร์ฟ ผมพยายามจะคุมแล้วก็ขึ้นให้เร็วที่สุด หกห้า พยายามจะบุกก่อน ถ้าตียางเรียบ ก็เป็นเสิร์ฟ หก ลูกเสิร์ฟน้องบัว ไซ หกแปดเป็นเพื่อน กินอุพาสลิด น้องบัวน้องสาวน้องหญิง แปดเจ็ดอาจารย์เสิร์ฟเจ็ดแปดชั่วโมง จะตามผมทันละ จาก จากลูกไม้สาม เก้าเจอ ห้าสิบสองลูกอาจารย์ต้องขึ้นก่อนได้เลย เสื้อจริงจริงแรก สิบเจ็ด ต้องมาเจอกันเกมสาม นี่ สิบแปดโอ้เสือเสีย ลูกนี้ก็วันนี้ไม่ได้ซ้อมเสือเสียเลยวันลูกแรกเลย ลูกเสือฉีกผม แต่ตาเราสิบแปด ผมรอรับ
เกม
กินน้ำปิดเซ็ต
เซต
แล้วก็เปิดใหม่
หนึ่งหนึ่งเสมอกัน